สวดของเพิ่นนะ
โอ
เออ
สวดท่องตาความเนี่ย
้
โอ้
เห็นเพิ่นมันเสาเห็นเพิ่นไหนเห็น
เออ
ตากให้
โอ
เปิดตาก้
บอกให้ไปสมัยขอเรียกน้ำมันตัว
เออ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผม มื้อนี้ก็ตามเซียนขาดปัดโค้งสุดท้าย ครับ เพิ่นที่ฟันธงให้เนาะครับเนาะ งวดที่แล้วนี่ก็โอ้เข้าคักกับ31ไม่ต้องกลับ้
โอ ยห้ามกลับเด็ดขาด
หามตั้งหาก บ่ต้องซื้อกลับมันบ่ออกว่าซั่นว่าแม่นอีหลีครับ FC ครับผม นะครับเนาะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ FC ครับผม
วันนี้บอกว่าไปจองป้ายแดงแล้ว
เออโอ้งวดนี้ไปจองป้ายแดงขาเลยมั้ย ปาดตู้ งวดนี้ ขาดปัดบอกจองป้ายแดงรอเลยว่าสันว่าครับซี่ครับผม เน้นตัวใดมือนี้เนาะครับเนาะ
ห่างหายไปโดดเนาะ
ครับผม ห่างหายไปโดนเพิ่นกำลังนั่ง พิจารณามันครับ FC ครับ
เอาครับผมเนาะ
คือว่า
สวัสดี
รถป้ายแดงเพิ่นตัวใดเกาะ
สวัสดี
5798
โอ
โอ้
้
สวัสดี FC หน่อย
ครับเอาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมเอาสวัสดี FC เป็นทางการพี่น้อง
ครับผม
มาแล้วมาแล้ว
ยับเข้าไปใกล้ๆ
ยังจะได้ชัดเจน
ครับผม
มาฟังน้ำกันพี่น้องเป็นจังไดมาไป ใส่มากก็ไปเที่ยวไปหาตัวดีมาฝาก FC บ่
เออ
หรือว่าไปจังได ไปเปิด
เปิด
เนี่ยเปิด
เออ
นั่นไม่บอกไปครอบคู่7 ปีแล้วบ่พอจักเที่ย
เป็นนั้น
โอ
มันปวดแค่
้
นคร
7 ปีแล้วไม่ได้พ่อครูบาอาจารย์
สองเที่ยนะ
ขอเวลาว่าซั่นพี่น้องขอเวลาส่วนตัวเนี่ย ให้ไป
เออ
หาครูบาอาจารย์แนวว่าซั่น
โอ้
กลับมาแล้วบาดนี้ ได้สิ่งดีๆมาฝาก
ปาดทั่ว ได้ของดีมาฝากมาตอนพร้อม
เป็นจังไดย้ำให้ FC เพิ่นดูตัวเลขแนวทางเฮามันเอาตัวใดแท้มันจะจัง
อืม
คุ้มเครือแท้จังนี่
อืม
ฮะ
เดี๋ยวจะไปแล้วไปมาเนี่ยจะได้
โอ
ทะเบียนรถนะครับเพิ่นบอกกัน
้
เพิ่นบอกเพฟังแล้วเราสามมันตัว
โอ้เพิ่นสวดจะบ่
เป็นให้พรมา
ให้พร
เพิ่นให้พ่อจังได๋ที่ว่า93อยู่นี่
เพิ่นก็ไปตามเพิ่นไปแหละบ่มากกัน
บ่เป็นอายุวันโนสุขังพลัง 93โอ้เพิ่นสวดไปสวดมา
บ่ ส่วนของเพิ่นแหละ ส่วน
ลงท้ายด้วย93
โอ้
หูก็ดีขนาด
เราฟังนะเราฟังอยู่แล้วนะ
โอ้
โอ้จอฟังอยู่แล้วหูก็ได้
ส่วนมากอะลูกศิษย์
นี่มาก่อนนี่มาก่อนเห็นก็แปดกับ13มันออก31
เออ
เออ
ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นไปเพิ่นจะ เป็นสวดธรรมสวดหยังออกมา
เพิ่นให้พรนะก็เปิดปากไว้พร้อม
อืม
อืม
แล้ว
อืม
อืม เห็นว่าเพิ่นนั่นไปให้พร พ่อคือจังเฮาไปรับพรเพิ่นจังซี่บ่
เขาอยากสอนสมัยเพิ่นไม่เคยพรพระให้พรให้พรของทีละ
โอ้เอาเฮาเอาซ่องเอาหยังถวายจังซี่ปุ๊บนี่93นะโยมบ่ติ
เขาน้ำเพิ่นเทศเพิ่นให้พรไปให้พรไปคือจับพี่
โอ้เพิ่นฉันจังหันแล้ว
เขาของถวายเพิ่นมา
เออของไปถวายเรียบร้อยแล้ว
เพิ่นให้พรเข้าไปให้พรเข้าไปเสร็จแล้ว
เออ
เพื่อว่าสับเข้าสามลงไทย
โอ้ลงไทายลง93ยะถาวาริวหาเนี่ย
บ่พรของเพิ่นพรเทศพรยังเพิ่นละ
อืม เป็นจังไดบาดนี่ครับอยู่ซี่ครับ เพิ่นให้พรแบบไหนคือ93ลงท้าย
อย่างเนี้ย
<laughs> เออ
ให้กันเนี้ยนี่นะ
อืม
พรเฮาเนี่ยนะ
เออ
พรของเพิ่นแล้วซุ่ม พรเทศเพิ่นให้เพิ่นให้กันละ
โอ้ เพิ่นเทศไปเทศไปแล้วก็93นะโยมว่าซั่นติ
บ่
เอาฟังเองแม่นบ่เอาฟังเอง
ฟังเอง
เออ
ฟังเองฟังจับจุดว่าเพิ่นเคยให้จังใดแน่
จับจุดเอา
อืม
วางหันน่ะ
เออ
อัน13นี่ก็ ฟังจังซี่ล่ะติ
ฟังเทศน์ฟังเทศน์มา
เออ
สวดมนต์มา
เออ
วันนี้มี13พระองค์ลงไปเนาะ
โอ
โอ
ของ
้
้
31เสียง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 
เออ
เนี่ย
โอ้วันนี้มีพระมา13องค์
ว่าสวดมนต์เห็นไหมบอกฉันนะ
โอ
ไม่ออกของพอดีดี
้ เออ
มันเพิ่นมาตรงกับเลข31สูตรของเจ้า
ตรงกันแต่มามักซื้อไปมามักอย่างเนี้ย
ต่อฟังมากก็
เออ เออ
อาจารย์เพิ่นก็ให้มาจังซั่น
ใช่ไหมกันเนอะแต่ละ
เออ
เขามันบ่บอกว่าเลขได้
โอ้ 13 31
อืม
มาตรงกับเสี้ยนขาดตัดสูตรว่าให้ฟันลาง31พี่น้อง
เออ ล่างเม็ดเดียว เออออกซ้ำ
ผมมามักออกยุ่งมักมามัก
โอ้บ่มักออกซ้ำ
ออกใหญ่
งวดนี้ ไปมายกๆนี่ เพิ่นสวดให้ติ
ไปไสก่อมานี่
พูดในวันอำเภอ กระทะลักพุ่นน่ะ
โอ้ทั่ว
โอ้
สารคามพุ่นน่ะ ไปวัน
นี่
ไอ้ว่าหัวตะมากำลังไฟแห้งเด้
โอ้ อืม
ไปฟังเทศน์ฟังธรรมมาเนาะ
เออ
แล้วไปสลองรถเพิ่นละสลองรถ คันใหม่เพิ่น
โอ้ลูกศิษย์ลูกหาซื้อรถถวาย
ไปถวายเพิ่นละ
อืม
ทะเบียนอีหยังก่อ
5อัน5798
โอ้5798
5798โอ
กับประเทศคือ93แหละ
้ อืม
ครับลูกสาวนี่เพิ่นเปิดปากให้สองคนเด้แฝดเด้
เออ
โอ้
ผู้ชายบอกว่าผู้ชายเพิ่นถามผู้ชายบอกตัวนี้ลูกสาวบอกตัวนี้นะ
โอ้ผ้าอัน
เปิดปากลูกชายว่าให้บอกเลขเฮาต่อไปหน้าพุ่นแหละ
โอ
ผ้าน้อง้ ยังก่อ
แฝด
อืม
บ่น้องยักซื้อก่อน
ไอดินไอดิน
ไอติมกับไอดิน
โอ้น้องไอติมกับน้องไอดิน
น้อง72นะพี่น้อง
เออ
เปิดปากนั่นนะ
โอ
เพิ่นไป้ หาลูกศิษย์ลูกหาไปหาครูบาอาจารย์ พาลูกน้อยไป
แต่งานพ่อไม่เปิดปากให้น้ำมันว่า
อื
ไปทำพิธี
ซื้อ ตัวแบงนายไว้สบายทับเลยน้ำมันเพิ่นว่า
ม เออ
โอ้เพิ่นไปเปิดปากแล้ว
อืม
เขาจะให้โชคเฮา
เออส่งเฮามาแบบนี้นะเพิ่นบอกนะขอ
เออ
โลดมาที่บอกเพิ่นบอกไว้บ้างเห็นไหม
อืม อืม
ต้องไปขอมันโลดมานะ
อืม
โอ้มันที่เป็นผู้บอกว่าที่
อ่า
บอกกันสองคนนะ
เออ
ที่เนี่ยน้องน่ะเพิ่นก็ให้แม่นอยู่เด้อพี่น้อง
เออ
น้องเก็บของก็ดังอยู่เด้อเพิ่นให้
เออน้องเก็ดสองน้องไอดินน่ะ
อืม
อืม
วิ่งให้23ผู้ชายให้814
เพิ่นไปทำพิธีแล้วเพิ่นถามเลขบ่
ถามเหล็กถามเหล็กเลยว่าผู้ชายให้ตัวไหน เพิ่นบอกไปท่านได้นั่น
ผู้ชายให้สามตัว
814ลูกสาวให้23
โอ
ผู้หญิงให้23
้
โอ้อดีตเป็นเลขที่เพิ่นได้มาจากทางอื่นเด้อพี่น้องเด้อ
อืม เพิ่น
ได้มา
เพิ่นไปเปิดปากอยู่พุ่น
เปิดปากเลยว่าใช้ว่าไปไหนถามพวกเจ้าถามว่าเราต้องไป
เพิ่น ไปหาครูบาอาจารย์
เออ เออ
เปิดปากให้มันเนี่ยบอกเลยเฮาขอเลยมาที่มาเข้าไปเนาะ
เพราะว่า
โอ
ไปขอพ้ร
อืมอืมอืม
ก็ไปขอไก่ขออาหารรถ
เพิ่น
เอออืม
แล้วคนสั่งไปให้มันให้ไป้ได้ไปละ
โอ
เออ
โอ้โอ้โอ้
ต้องไปไหนจะขอไก่ขอแต่เพิ่นน้ำสองคนโลดมา
ที่แน่ลูกศิษย์ลูกหาซื้อรถคันละล้านแปดมาถวายอาจารย์แม่นบ่
เออ โอ
แล้วก็เพิ่น้ก็ แจกเงินแจกโปรยทานให้พร้อม
คน70คนละ200 200แบบนี้ไปได้
อ่า อ่าอ่า
กับเขาน้ำเลี้ยงกองยาวความเนี่ย
เจ้าก็ไปหัดงานพอดี
ไปหอดไปงานพอดีเลยไปหอด
ติบังเอิญขนาดเลย
เป็นแต่ว่าแล้วจะไปงานเราเข้าไปพอดีนะ
โอ
อื
ขนาดไป
้
ม
6 โมงเช้าเนาะไปพอดี2
โอ
โมง้
โอ้
ตั้งใจไป
เอาเป็นแนะนำเพิ่นนัดเข้าไปเมื่อนั้นนี้
อ่า อ่า
เรียกว่าจะไปมันทิศไม่ไปไปวันจันทร์มันบอก
อืม
อ่า
เออ
โอ้ ทะเบียนรถที่ลูกศิษย์ลูกหามาถวายเพิ่นเด้อพี่น้องเสียดขาดปัดเพิ่นไปร่วมงานพิธีครูบาอาจารย์เพิ่น
อืม อืม อืมป้ายแดงเลย
ก็เลยเอาฝากเอาตัวเลขมา
เออเพราะว่าหลวงพ่อเพิ่นกะเทศจังซั่น
อืม
องค์แม่เอาส่งมาเป็นส่ง
เออ
เป็นส่งนี่ไม่พอดี
เออ
เจ้าแม่เจ้าแม่
ชุดขาวชุดขาวมันแต่
เป็นเจ้าแม่นะ
โอ้แต่งชุดขาว
แบบข้างๆยังกับไฟไฟไฟก็
เออ
เป็นเจ้าแม่เป็นเพิ่นมีองค์
องค์มันองค์ส่ง
โอ้เพิ่นมีองค์อืม
เทพเทพ
องค์เทพอืม
องค์แม่รัศมี
เราเทียบแล้ว
อืม
อ่าเพิ่นมีองค์
ให้พรออกมากับรถเลข93ว่าติ
อืม
ก็จะ
โอ้ เอา
93
คือบ่ตรงกับทะเบียนรถล่ะ
นี่ถึงมันก็ไม่รู้แล้วนะมันจะได้มันจะเป็นมาสิเนาะ
อืม
เออทะเบียนรถเพิ่น98เอา 3กับ8ก็คล้ายๆกันเด้อครับพี่ครับ
อืม เอามีบทมีลาง
เออมีบนมีล่างด้วย
อืม
579หรือว่า598
อืม
798 789บ่โตัวนี้ที่มันออกดี
อืม
อืม
มันรู้จะหาคิด ก็เปลี่ยนแล้วในมากสันนะ
อื
เออ
เป็นรถเป็นนะก็เป็นไหนเป็นให้93
ม
โอ้บัตรให้93
ก็ได้บอกเป็นรถซื้อ
อันทะเบียนรถเขาเจะมาถวาย
อืม
มันถวาย
อืม
ถวายซื่อๆแต่ว่า
อืม
ที่หลุดปากเพิ่นมากก็คือ93
93
อืม
อืม
ก็ถามถึงว่าทั้งคนเนาะ
อืม
อืม
ถามมาให้จะได้บอก แม่แล้วลูกบอกไปแล้ว
อืม
เพิ่นประกาศใช่ไหมบ่
ไม่ได้ที่แต่ไฟแต่ว่าเฮาเนี่ยที่เป็นคนหนึ่ง
โอ
โอ้ได้ยินแต่อันคุณลูกศิษย์ลูกหา
้ ได้ยินแต่ซุ่มไปนั่งกันอยู่ทางหนาเพิ่นละฟังเพิ่นเว้า
นี่กันในกุดเพิ่นเนี่ยนี่นะ
โอ้อืม
ของถวายเพิ่นละเพิ่นให้พรมาซั่นละ
อืม อืมยะถาวลีวหา93นะโยม
มันไม่จะถาเป็นส่วนของเพิ่นนะ
โอ
เออ
ส่วน้ส่งตาความเนี่ย
โอ้ สวดภาษาขอม
ทำซื้อกันนะซุ่มไปหนักแม่งไปให้ได้ต้นน่ะ
ที่โอ้จังซั่นติ
ต้องมา
อืม
อืม
เห็นมันเสาเห็นมันไหนเห็น
เออ
โอ้แต่ว่าบาดนี้เอาน้องไอติมไอดินนี่ไปหา
เปิดปากเพื่อถามนั่น
อืม
เพิ่นบอกให้ไปหาเพิ่นบอกให้นำไปหา
แบบ ไปหาแต่เพาะเลยล่ะ
อืม
ไปหาเพิ่นเพิ่นจะทำพิธี
เออ
เจิมให้
เปิดปากให้
โอ
เปิดปาก้
บอกให้เพื่อทำไมขอเรียกน้ำมันตัว
เออเออแม่เออ
ต่อไปนะนั่น
ทำพิธีดีแล้วอันเพื่อเพิ่นมีโชคมีหมานเพิ่นสิบอกให้ฟังมันสิเป็นศักดิ์สิทธิ์ทันที
เออ
เป็นตัวเลข
เออ
เพิ่นว่าซั่นเป็นความเชื่อ
โอ้ เออเออแม่นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
เพิ่นก็เลยพาลูกเพิ่นไปพี่น้อง
เพิ่นสร้างอย่างนี้มันว่าให้เพิ่นเปิดปากมาเลยนะ
อืม โอ้เพิ่นสั่งให้เปิดปาก
อืม
ไปตรงนี้หนึ่งมันไม่
อืม
โอ้ติ
เข้าไปในพระราการนี่
โอ้ติโอ
สร้างแตะมือ้ เรากวนนะ
บ่ธรรมดาแหละครับอยู่ที่ครับผมอืม
เรากวน 13มื้อ
อืม
อืม
มันมาเข้าจะเป็นมาเข้าไปพระราการเพิ่นสร้างไปอีกเด้
เออ
ก็คือเพิ่นอยู่เคยอยู่นำกัน
บ่ได้ไปพละการ
อืม
หมอเพิ่นสร้างไปยังไปเด้
อืม
อืม
เอาสำหรับตัวเลขแนวทางครับพี่ครับผม
แต่ผู้เสียก็เสียผู้เสียบ่เสียธรรมดาละ
แม่นขึ้นกับผู้เชื่อล่ะ
ทะเบียนรถเขาเจ้าออกมาถวายเนาะ เพื่อได้โชคนำกันพี่น้อง
อืม
เขาเจ้ามาถวายคันละ1,800,000ว่าซั่น
อุปกรณ์เพิ่นบอกยังไงไหมเห็นบ่อุปกรณ์บอกเขาก่อนบอกอันชุ่มคนแข็งก่อนบอกอยู่
ฮะ เออ
935ไม่ดอกหา93
โอ
โอ้สามตัวเลย
้
หาก่อน เขาบ่ท้องแข็งนะ
อืม เออ
เขาถือเขาถือ
ติเขาก็ถูกอยู่
ไปเรื่อยนะ
อืม
อืมเอา
อืม
นานๆไปพ้อเพิ่น
ครับผม
เนาะบ่แน่แหละ
สำหรับ 23นี่คือน้องไอดินบอก
อืม
ไอติม
ไอติมบอกแต่ว่าไอดินนี่บอก 814เออครับผมแต่ว่าคำอวยพรเพิ่นนั่นคือ
ไอ้ดิ มัน 93
93นโยมว่าซั่นว่า
มาโยมแหละ
อืม
ลูกแล้วมาโยมหรอก
เออ
อืม
5798คือทะเบียนรถป้ายแดงเพิ่นนำมาถวายครับ FC ครับผม
อืม
เอา
อืม
แคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับ
มากเลยเหรอ
เออ
มักบ่
บ่มาแต่เราลงสูงมันเป็นกันละ
โอ้มันลงตัวพอดีว่ะติ
จะมักตัวใดหลาย
อืม
จำเป็นมันแหละ
อืม
57กับ98นี่ตัดเด่น2ตัวก็มี57 98นี่ แต่ว่า3 ตัวก็598
อืม
798
อืม
โอ้ครับ FC ครับตัดเอาเด้อครับมัก3ตัวก็ได้2คู่ละมัก2ตัวก็มีแค่2คู่ครับ
อืม
FC ครับผม
แต่ว่าทะเบียนลูกศิษย์ลูกหา
เขาถามมางานยังคนละเจ้าเรื่องทุกในเฟซนะงานยังล่ะ
ติ โอ
งานอะไรสิ
้
งานไปงานไปไปตลอดรถนะ
โอ้งานฉลองรถฉลองรถป้ายแดงครับพี่ครับผม
บวงสรวงความแล้ว
ครับ
อืม
สุขมานำด้วยครับผม
อ่า
เอา
ว่านเนี่ย
เพิ่นไป เยี่ยมยาม
ไปหาอาจารย์เพิ่น
หาอาจารย์
อาจารย์เพิ่นก็ได้จัดให้เลย
อืม
เดี๋ยวให้เขาด้วยนะเพิ่งกันไหน
เออ
อืม
93ตัวเดียวครับพี่ครับผม
อืม มักสิมาคือ1331บ่ติ
ครับผม
เลขหลุดมาพี่น้อง แล้วก็
เลขหลุดจากปากหลวงพ่อครับ
อืม
หลุดจาก
โอ้แม่โอ้แม่
โอ้แม่ตี
ตัวแม่เจ้าแม่เจ้าแม่
โอ้แม่
โอ้เจ้าแม่โอ้ครับผม
อืม